สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้าถึงพี่น้องในสดุดีบทที่106นะครับข้อ 34ถึง39 ผมให้หัวข้อวันนี้ว่า สิ่งที่นำไปสู่พระพิโรธ ในพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ได้กล่าวตั้งแต่ต้นว่าสดุดีบท106นั้นเป็นพูดถึงการกบฏต่อพระเจ้าและตอนนี้พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าท่านมิได้ทำลายชนชาติทั้งหลายตามที่พระเจ้าได้ทรงบัญชาท่านไว้ ท่านได้ปะปนกับประชาชาติเหล่านั้นและหัดทำอย่างที่เขาทำกันท่านปฏิบัติรูปเคารพของเขาซึ่งกลายเป็นบ่วงสำหรับท่านท่านฆ่าบุตรชายบุตรหญิงของท่านถวายเป็นสักการบูชาแก่ปีศาจท่านเทโลหิตผู้ไร้ผิดออกมาคือโลหิตของบุตรชายบุตรหญิงของท่านผู้ซึ่งท่านได้ฆ่าเป็นเครื่องสักการบูชาแก่รูปเคารพแห่งคานาอันแผ่นดินก็เต็มด้วยโลหิตท่านจึงเป็นคนไม่สะอาดด้วยการกระทำของท่านและประพฤติเยี่ยงโสเพณีในการกระทำของท่านพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับก็ได้กล่าวถึงสิ่งที่อิสราเอลได้นำไปถึงพระพิโรธของพระเจ้าสิ่งแรกก็คือการไม่ยอมทำตามบัญชาพระคำของพระเจ้าได้สั่งไว้ว่าให้ทำลายชนชาติพวกเขาไปอยู่ท่ามกลางนั่นนะครับจัดการทำลายชนชาติเหล่านั้นนั่นเพราะว่าคนเหล่านั้นเต็มไปด้วยรูปเคารพที่น่าเกลียดน่าชังต่อพระพักตร์ของพระเจ้าเขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่พระคัมภีร์บันทึกบอกว่าอิสราเอลไม่ได้ทำลายผมยกตัวอย่างในโยชูวาบทที่15ข้อ63บอกว่าแต่คนเยบุสซึ่งเป็นชาวเยรูซาเล็มนั้นประชาชนยูดาห์หาได้ขับไล่ไปไม่ดังนั้นคนเยบุสจึงอาศัยอยู่กับประชาชนยูดาห์จนทุกวันนี้อันที่2ในพระคัมภีร์โยชูวาบทที่16ข้อ10อย่างไรก็ตามเขาหาได้ขับไล่คนคานาอันซึ่งเขาอยู่ในเมืองเกเซอร์ออกไปไม่ที่เยรูซาเล็มที่เกเซอร์และยังมีอีกหลายเมืองครับที่พวกเขาไม่ได้ขับไล่ออกไปและสุดท้ายคนเหล่านี้กลายเป็นหอกข้างแคร่ของพวกเขากลายเป็นบ่วงดักพวกเขาเพราะเขาไม่ยอมทำตามบัญชาวันนี้เหมือนกัน มีความบาปมากมายหลายอย่างที่ลุมล้อมเราอยู่เราต้องจัดการทำตามบัญชาของพระเจ้าเมื่อพระเจ้าสั่งให้ทำลายเราก็ต้องทำลายอันที่สองครับก็คือยอมรับและเลียนแบบสิ่งผิดมันไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับพอเราไม่ยอมทำลายสิ่งที่เหล่านั้นเราก็จะเข้าไปใกล้ชิดเขามากขึ้นข้อ35บอกว่าและท่านได้ปะปนกับประชาชาติเหล่านั้นและหัดทำอย่างที่เขาทำตอนนี้เริ่มปะปนคำว่าปะปนหมายถึงแต่งงานระหว่างอิสราเอลกับชนชาติคานาอันและหัดทำนั้นหมายถึงเรียนรู้เลียนแบบในการทำผิดของคนเหล่านั้นละพระคัมภีร์ได้บอกว่าในโยชูวาบท23ข้อ13บอกว่าท่านจงทราบเป็นแน่เถิดว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะไม่ขับไล่ชนชาติเหล่านี้ออกไปให้พ้นหน้าท่านแต่เขาจะเป็นบ่วงและเป็นกับดักให้กับท่านเป็นหอกข้างแคร่เป็นหนามยอกตาจนกว่าท่านจะพินาศไปจากแผ่นดินที่ดีนี้ซึ่งพระเยโฮวาห์ประทานแก่ท่านพระคัมภีร์ตรงนี้กำลังบอกว่าหลายครั้งทีเดียวที่พระเจ้าได้ให้สิ่งเหล่านั้นอยู่พระองค์ต้องการให้เราเองนั้นมีจิตใจที่ได้รับการฝึกฝนและเราจะต้องอดทนอดกลั้นกับสิ่งที่อยู่รอบข้างเราขอพระเจ้าเมตตาเราอย่าไปเลียนแบบสิ่งที่ผิดแบบที่โลกทำบางครั้งเราอยู่ในสังคมเราอยู่ในสำนักงานคนอื่นเขาโกงกันเราโกงด้วยคนอื่นนินทาเรานินทาด้วยคนอื่นทำผิดเราทำผิดด้วย อย่าเลียนแบบเขาครับเพราะสำหรับพระเจ้าพระองค์ไม่ให้เราไปอยู่ตรงนั้นสิ่งที่3ครับนอกจากไม่ทำตามยอมรับและเลียนแบบสิ่งผิดอันที่3มอบชีวิตให้กับสิ่งผิดเหล่านั้นมอบหมายถึงอะไรพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าพวกเขาฆ่าบุตรชายบุตรหญิงซึ่งเป็นคนบริสุทธิ์ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าเนี่ยนะครับฆ่าบุตรชายบุตรหญิงถวายเป็นเครื่องบูชานี่แปลว่าปฏิบัติยอมมอบชีวิตเป็นทาสสิ่งเหล่านี้แล้วไม่สนใจแม้กระทั่งลูกหลานตัวเอง นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังทำให้เราเข้าใจว่าพวกเขาทุ่มเทกับสิ่งผิด จากการเริ่มต้น ไม่ได้ตั้งใจขัดขืนพระบัญชาโดยการที่ จะทำบาปเหล่านั้นแต่เพราะไม่ทำลายคนเหล่านั้นมันเริ่มต้นส่งผลกับตัวเองยอมรับและเลียนแบบและสุดท้ายก็มอบชีวิต วันนี้หลายคนยอมมอบชีวิตเหมือนกันครับกับสิ่งที่เราไม่ยอมตัดออกไป นะฮะเป็นความบาปบางอย่างเงินความสุขสนานเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองแม้นักเทศหลายคนก็ยังทำผิดเรื่องเหล่านี้ดังนั้นเองนะครับเราเองต้องระมัดระวังเพราะสิ่งนั้นนำไปถึงการพระพิโรธของพระเจ้าและเมื่อพระเจ้าพระพิโรธพระองค์ก็จะตีสอนเรา ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับอธิษฐานด้วยกัน พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์เจ้าให้ข้าหลาย ทำตามที่พระองค์ทรงบัญชาไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่จะไม่เหมือนอิสราเอลที่ไม่ได้ทำลายชนชาติเหล่านั้น ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เจ้าให้ข้าหลาย จะมีจุดยืนไม่ยอมรับหรือเลียนแบบสิ่งผิด แม้ว่าโลกรอบข้างจะเป็นยังไง และข้าหลาย จะไม่เห็นคุณค่าให้ค่าของสิ่งที่พระองค์ไม่พอพระทัย จะไม่ปฏิบัติสิ่งที่พระองค์ทรงไม่พอพระทัยเหล่านั้นจึงอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเชิญพรครับ